สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนกันนะคะ คลิปนี้พิเศษค่ะ เพราะแจนนึกขึ้นได้ว่าเอ้ย อยากจะทำช่วงนี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือช่วง Shopping Haul ค่ะ ซึ่งแจนก็จะแบบมาเหอของให้ดูนะคะว่าแจนเนี่ยซื้ออะไรมาบ้าง และถ้าสิ่งไหนเนี่ยมันน่าสนใจนะคะ แจนก็จะจับลงมาอยู่ในช่วงนี้นะคะ และของที่แจนจะเอามาประเดิมใน อี พี แรก อี พี นี้ของเรานะคะ Dior ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาได้ออกคอลเลกชันใหม่มาช่วงวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ พอเห็นคอลเลกชันนี้ออกมาปุ๊บแจนก็รีบกดเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจ น่าเก็บสะสมมากๆนะคะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่ามันน่ากดน่าเก็บขนาดไหนนะคะ กล่องอันนี้นะคะ แจนก็ได้ทำการชำแหละแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สภาพกล่องอาจจะดูแบบเยินนิดนึงนะคะ นี่ตามสไตล์เลยเหมือนทุกครั้งก็คือในกล่องเขาก็จะนี่เนาะสกรีนโลโก้ Dior มีใบเสร็จและที่พิเศษครั้งนี้นะคะ กล่องของเขาอะผูกมาอย่างสวยงามมากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวแจนจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แล้วก็ผูกโบมาอย่างแบบน่ารักมากๆ โบก็คือเอาไปผูกผมหรือว่าเอาไปตกแต่งอะไรใดๆได้หมดเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ปกติอยู่แล้วเนอะเวลาที่แบบเราซื้อของหรือว่าสั่งของออนไลน์ เวลาเปิดกล่องมาก็คือน้ำหอมกลิ่นนี่แบบหืมฟุ้งมากๆกลิ่นแบบหอมหวานชวนฝันมากๆเลยนะคะ มา เรามาดูตัวเอกของเราดีกว่าว่าทำไมตัวนี้ถึงมาอยู่ในฮอล อี พี แรกของแจนนะคะ กล่องก็ยังหอมกล่องของเขาว่าเราเอาไปเก็บอย่างอื่นได้อีกนะคะ ก็คือเอาไปใช้ประโยชน์อื่นได้อีกเนาะมามาดูกัน
We don't know where we are going. I just need you right on my side. I'll do right. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need
ตัวที่แจนสั่งมานะคะก็เป็นลิปสติกค่ะ คงไม่พ้นลิปสติกอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้นะคะถ้าเราซื้อครบกี่บาทขึ้นไปไม่รู้เดี๋ยวแจนขึ้นให้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัวนี้ทุกคน Dior Star Smartphone Ring นะคะ ก็ที่เอาไว้แปะด้านหลังโทรศัพท์ของเราเนาะเอ้ยเดี๋ยวแจนแกะให้ดูเลยดีกว่า มา มาแกะไปพร้อมๆกันเลย เพื่อใครอยากได้จะได้สั่งซื้อให้ถึงยอดของเขาแล้วก็จะได้ ไม่ใช้ก็เอามาเก็บได้นะคะ หอมไปหมด นี่นะคะ ใกล้ๆเป็นประมาณนี้ นี่สมมุติเราด้านหลังโทรศัพท์อ่ะเราก็ใส่เล่นโทรศัพท์ ต่างๆใดๆนะคะ สีทอง โอ้โห ถือโทรศัพท์ก็คือเป็น ด้านหลังเหมือนแบบเป็นแอบเป็น prop แหวนได้เลยเนาะ อันนี้แจนก็แบบ พูดไปเรื่อย ที่ประทับใจเหมือนเดิมเหมือนที่เคยรีวิวว่าซื้อออนไลน์กับซื้อหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยต่างกันยังไงก็คือ tester เนี่ยเขาจะใส่ถุงผ้ามาให้นะคะ และ ของที่แจนเลือกมันก็เป็นอ่ะน้ำหอม J'adore นะคะกับตัว Miss Dior นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเลือกเพราะว่าเราเป็นคนชอบเก็บสะสมน้ำหอมนะทุกคน ซึ่งเรามีตัวขวดใหญ่อยู่ แล้วเราก็กดขวดเล็กมานะคะ คิดว่าเอ้ยเอามาวางข้างกันนะเป็นตัวแม่กับตัวลูกอะน่าจะน่ารักดีนะคะ แล้วแจนนะก็กำลังหาแบบเก็บขวดเล็กๆเล็กๆนะคะ เวลาเอาแบบมาตั้งเรียงกันในตู้อะแจนว่ามันน่ารักดีนะคะ เรามาฮอ ของกระจุกกระจิกที่แถมมาแล้วนะคะ ต่อไปมาถึงตัวเอกของเรา มันพิเศษมากทุกคนตัวนี้ก็คือเป็นลิปตัวใหม่ของ Dior นะคะ ชื่อว่า Dior Addict Shine Lipstick นะคะ ซึ่งตัวแพ็กเกจหลักนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของปลอกสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาก็จะเป็นแบบ เป็นโลโก้นูนนะคะ เขียนว่า Dior และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะก็คือลิปสติกตัวนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนเคสได้ทุกคน คือเขาทำเคสเพิ่มมาอีก สาม แบบนะคะ โทรศัพท์ของเราอะเปลี่ยนเคสได้แล้วมันธรรมดาไปใช่ไหมทุกคน มา มาถึงลิปสติกของเรากันดีกว่านะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเคสได้เหมือนกันค่ะ ให้เข้ากับแบบการแต่งตรงแต่งตัวในวันนั้นนะคะ มามาดูเคสแรกที่แจนเลือกมาเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคน Metallic Silver นะคะ เคส Metallic Silver ตัวนี้นะคะทุกคนภาพรวมที่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าน้องเขามีความแบบเท่มีความเฉี่ยวนะคะ มีความเก๋ๆของเรานะคะ ซึ่งถ้าเรา เปลี่ยนเคสอะ เขาก็จะดูแบบเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลยนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนเราแต่งตัวแบบ เท่ๆนิดนึงอะสามารถเป็นพ็อปได้เลยนะคะทุกคน มามาดูชิ้นต่อไป อันนี้ก็คือ present มากๆ อันนี้คือรักแรกพบ พอเห็นตัวเนี้ยแจนก็เลยอยากกดตัวอื่นๆมานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเคสอันนี้เลยค่ะทุกคน เป็นผ้าเดนิมนะคะ ก็คือเป็นเคสยีนนั่นเอง ตัวนี้นะคะมีความแบบเป็นสาวมั่นที่มีความเท่เปรี้ยวในตัวมากๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นผ้ายีนเลยนะคะทุกคน แล้วก็อ้าเหมือนเดิมมีโลโก้ Dior ถ้าสมมติวันนี้เรามาในธีมยีเราก็อยากจะได้ลิปอันนึงเป็น prop แบบเสริมแบบการแต่งตัวเป็น accessory ให้เรานะคะ นี่เลยค่ะ เลือกหยิบเคสตัวนี้ได้เลยค่ะ น้องเดนิมของเรา แจนอะชอบอันนี้มากๆทุกคน จริงๆ อีกเคสหนึ่งอะเป็นเคสหนังสีชมพู ซึ่งมีความแบบหวานแบบหวานหวานลูกคุณหนูมากๆนะคะ ตอนแรกเราก็แบบกะจะเอาสีชมพู สีชมพูอีกอันนึงนะคะ แล้วก็เดนิม silver นะคะ ไม่ได้กะเอาน้องสีดำแต่น้องสีดำอะเป็นเป็นแพ็กเกจหลักนะคะ ซึ่งยังไงเราก็ต้องได้นะคะ ถ้าสมมติอยากจะพกลิป Dior รุ่นอื่นด้วยแต่อยากใช้เคสอะทำได้หรือเปล่า มาเราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งแจนก็ยังไม่ได้ลองนะคะ จะมาลองมาเรียนรู้ไปพร้อมทุกคนในวันนี้เลยค่ะ ซึ่งแท่งที่มีความคล้ายคลึงกับลิปตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นรุ่นของลิปโกนะคะ มาเราจะมาลองเปลี่ยนดูว่าเขาว่าจะใส่ได้ไหม แจนคิดว่ายังไงก็ใส่ โอ้ my god ตอนแรกแจนจะพูดว่าแจนคิดว่ายังไงก็ใส่ได้สรุป บ่ได้จ้า เออ มันใส่กันไม่ได้อะทุกคน เนี่ยเขามีความคล้ายคลึงกันมากๆนะคะ แต่ก็ใส่ไม่ได้นะคะ ทรงของเขาจะต่างกันนิดนึง ลิปโกจะมีความอวบกว่านะคะ และลิปชายนะคะก็จะมีความสูงกว่า เพราะฉะนั้นน้องไปกันไม่รอดนะคะ เราเข้ากันไม่ได้นะคะ สุดท้ายก็ไปกับพวกพี่ๆเขาไม่ได้นะคะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่าแจนน่ะซื้อสีอะไรมา ซึ่งสีอันนี้นะคะมีให้เลือกเยอะมากแบบเยอะตาแตกอะทุกคน ซึ่งวันที่แจนซื้ออะแจนก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบจะไปลองสวอตสีหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ก็สังเกตการที่แบบเอ้ยดูชาร์ตสีเขาแล้วก็อ่ะหารีวิวจากต่างประเทศไปด้วยนะคะว่าใครซื้อสีไหนแล้วแบบมันพอที่จะแบบเข้ากับเรามากที่สุด และหวยก็ไปออกอยู่ที่เบอร์หกหกเจ็ดนะคะสีนี้นะคะแจนรู้สึกว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ นี่จะมีความแบบชมพูแดงที่มีความตุ่นนะคะ แจนคิดว่าสามารถทาได้ทุกวันนะคะ อันนี้เป็นสีสวอตเต็มๆ ส่วนอันนี้เป็นสีที่แจนเกลี่ยนะคะ ซึ่งเนื้อนี้นะคะเขาก็จะมีความเป็นชายแบบเห็นไหมทุกคนชายแบบเล่นแสงพร้อมบำรุงปากไปด้วยนะคะ เนี่ยพอทาสีเดียวก็จะได้ความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะคะ แต่แจนรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบเหมือนซูกัสมากๆนะคะเนี่ยทุกคน จะรู้สึกว่าสีนี้มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ถ้าใครอ่ะอยากให้ธรรมชาติกว่านี้อ่ะแจนแนะนำให้ทาประมาณ รอบรอบนิดๆอะเกือบสองรอบนะคะ แล้วก็เบนเบนเอาเขาจะมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ นี่ถ้าเวลาเบนเบนก็คือ สีหวานมากๆทุกคนและมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองซับดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะมีความติดทนเบอร์ไหน แค่ซับก็คือหลุดมาหมดแล้วนะคะ เขาไม่ได้มีความ ติดทนตึบเหมือนลิปสติกปกติที่เราทาในวันที่แบบ everyday ของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือเน้นบำรุง สีที่หลงเหลืออยู่ก็คือเนี่ยเป็นทุกคนเป็นสีแบบอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อชายก็ไม่ได้เน้นความติดทนตึบมากนะคะ ก็จะแค่หลงเหลือสีอยู่ที่ปากของเรานิดหน่อยนะคะ เป็นแบบละเลื่อละเลื่อละเลื่อยังไงอะ เห็นไหมทุกคนเขาก็หลุดออกมา เนี่ย ความชายของเขาก็จะหายไปก็จะเหลือแต่ความ matte นะคะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นสีปากที่ธรรมชาตินะคะอ่ะถ้าใครไม่อยากได้ความชายก็คือเม้มออกนะคะ สีที่หลงเหลือที่ปากก็จะได้ประมาณนี้ จะเป็น feel แบบอืมปากอมชมพูแบบมีความแดงตุ่นๆนิดๆเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ซึ่งสีอื่นก็คือสวยมากๆนะคะทุกคน ทุกสีของเขาอะที่ดูสวอตมาทั้งหมดก็คือ พอเอามาทารอบเดียวบางๆอะให้ feel ที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆแบบมากๆ เป็นลิปที่น่าตำมากๆนะคะ มันยิ่งพิเศษตรงที่เราสามารถเปลี่ยนเคส ไม่ใช่โทรศัพท์ เราสามารถเปลี่ยนเคสปอกลิปสติกของเราได้นะคะ คือ ผู้หญิงก็คือจะมีมีแบบลูกเล่นเล็กๆน้อยๆแต่ละวันกันไปเนอะอ้าววันนี้อยากใช้เคสอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะส่วนใครสนใจรีบไปกดนะคะ แจนก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ มีจำนวนจำกัดหรือเปล่าแต่ว่าที่ดูมาปอกของเขาว่าไม่ใช่เป็นตัว limited นะคะ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือกลัวการขาดตลาดนะคะ ไม่งั้นก็จะต้องรอไปอีกหลายเดือนนะคะ กว่าของจะเข้านะคะ หรือเขาอาจจะมีของเยอะมากจนแบบไม่ต้องกลัวขาดตลาด อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน แต่ที่สำคัญก็คือใครเล็งตัวไหนเอาไว้ รีบไปตำนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่แจนเนี่ย ไปตามสีชมพูเพิ่มมาแล้วนะคะ แจนจะมาคอมเมนต์บอกนะคะว่าเออไปตามสีนี้มาแล้ว น่ารักขนาดไหนควรหรือไม่ควรตำนะคะทุกคน ส่วน Shopping Haul อี พี หนึ่งในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วน อี พี หน้าแจนจะมา haul อะไรทุกคนดูอีกฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย